สาม หมวดเตือนตน หลักของคนทุกวันนี้ ถ้าเอาเปรียบเขาไม่ได้ก็ว่าไม่ถูก ถ้าจูงจมูกได้ทุกทีก็ว่าดีเหลือ ถึงวันดีเกิดมีเกลือจิ้มเกลือ ร้องว่าเบื่อ โลกอะไร ไม่เป็นธรรม คนพวกนี้มีโลกของตัวเอง ไปตามเพลงของกิเลสที่อุปถัมภ์ ไม่ยอมรับอะไรหมด แม้กฎกรรม ความเป็นธรรมนั้นคือได้ ตามใจตัว ไกลจากสัตว์ไปทุกที ที่ว่าเจริญ หาส่วนเกินมาเทิดไว้ใส่เกล้าหัว ใช้สงคราม ตัดสินความ ไม่คร้ามกลัว ว่าความชั่วจะไม่โลกเป็นโคกไฟ ยึดมั่นมันกัดแน่ ชอบยึดมั่นระวังมัน จะกัดเอา เพราะความเขลา ยึดมั่นมีตัณหา อุปาทานกอดรัด มัดวิญญา อยู่ดีๆก็เป็นบ้ามาทันที ยึดสิ่งใด สิ่งนั้นและมันกัด กินกามเกียรติสารพัด กะรีหรือสี หรือแม้บุตรภรรยาและสามี ความชั่วดี บุญหรือบาปจงทราบกัน แม้รสสุขที่อร่อย อยู่กับใจ ฉันที่อร่อย แน่นิ่งไป ถ้ายึดมั่น จะกลายเป็น ยักษาขึ้นมาพลัน แล้วห้ำหั่นกัดเอา อย่าเขลาเอ่ย บาปใหญ่บาปลึก คิดว่าดีกว่าเขา สิเราแย่ มันเพียงแต่ ดีกว่าคน ที่บาปใหญ่ ส่วนตัวเอง บาปลึก นึกให้ไกล มันบาปเบา อยู่เมื่อไหร่ให้นึกดู เขาติดซ้ายเราติดขวาถ้ามานึก มันยังติด เหลือลึก กันทั้งคู่ แม้ติดซ้ายเลวกว่าไม่น่าดู แต่ติดขวามันก็หรู อยู่เมื่อไหร่ มันเพียงแต่ดีกว่าคน ที่ยังเลว ส่วนตัวเองก็ยังเหลวไม่ไปไหน เฝ้าเกลียดซ้ายรักขวาเป็นบ้าใจ มันก็ไพล่ พลัดห่างทางนิพพาน ตัวกู มิได้มี อันตัวกูเองหนอก็ไม่มี ลูกเมียกู มันจะมีที่ไหนได้ ทรัพย์ของกู จะมี ได้อย่างไร เพราะตัวเองมันก็ไม่มีตัวกู ทำไมโง่ หูหางยังมีอยู่ทนโทษ ไฉนโง่ไม่เห็นอันนั้นได้ ด้วยเหตุนี้ จึงเห็นมีแต่ใครใคร เป็นศัตรูทั้งสิ้นใส แสนโง่จริงๆระวัง ผีกู ผีสู อันความจริง กูสู มิได้มี แต่พอโง่ก็เป็นผีโผล่มาได้ พอหายโง่ กูสู ก็หายไป หมดกูสู เสียได้เป็นเรื่องดี รักสงบชวนกันถอนซึ่งสูกู อย่าให้มีเหลืออยู่ เหมือนอย่างผี เหลือกันไว้แต่ปัญญา และปราณี อย่าให้มี กูสู เหลืออยู่เวย อันธรรมชาติผีกู และผีสู มันเป็นคู่กัดกันชั้นเปิดเผย เข้าสิงจิต เมื่อไหร่ เป็นไม่เสบย อย่าเลี้ยงเลยผีทั้งสองต้องขับไป ตัวกูตัวสู โอวาทให้เฉพาะคน อันความจริงตัวกู มิได้มี แต่พอโง่มันก็มี ขึ้นจนได้ พอหายโง่ตัวกู ก็หายไป หมดตัวกู เสียได้เป็นเรื่องดี เหตุดังนั้นจงถอนซึ่งตัวกู และถอนทั้งตัวสู อย่างเต็มที่ คงมีแต่ปัญญาและปราณี หน้าที่ใคร ทำได้ดีเท่านี้เอ่ย พุทธทาสอินทปัญโญ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า เมื่อกูเก่งให้เฉพาะบุคคล ฉันมีปัญญาล้นจนหัวโต พวกแกโง่ดูหมิ่นฉันกันจนได้ ฉันอยากฆ่าตัวตายให้ใครใคร ได้เข้าใจ ว่าใครโง่โขกว่ากัน ฉันมีดีอะไรอะไร ไม่แกล้งว่า ฉันเก่งกว่า คนตั้งแสนเป็นแม่นมั่น หัวฉันโตกว่าหัวช้างไม้แกะกัน ทำไมแก ไม่กลัวฉัน หน้าขันเอ่ย ของกู ของสู อันความจริงของกู มิได้มี แต่พอเผลอ ของกูมี ขึ้นจนได้ พอหายเผลอของกูก็หายไป หมดของกูเสียได้เป็นเรื่องดี สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งของกู และถอนทั้งของสู อย่างเต็มที่ ของเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ทุกนาที เพราะไม่มี ของใคร ที่ไหนเอ่ย ตัวกูตัวสู อันความจริง ตัวกู มิได้มี แต่พอเผลอ มันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายเผลอตัวกู ก็หายไป หมดตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งตัวกู และถอนทั้งตัวสู อย่างเต็มที่ มีกันแต่ปัญญาและปราณี หน้าที่ใคร ทำให้ดี เท่านี้เอ่ย ตัวกูกับตัวกู อันตัวกูตัวสู มิได้มี แต่พอโง่มันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายโง่ กูสู ก็หายไป พอโง่ใหม่ โผล่ใหม่ ดูให้ดี แต่ละข้างต่างยึด ว่าตัวกู จึงเกิดการต่อสู้กันอย่างผี ต่างหมายมั่นแก่กันฉันไพรี ทั้งเปิดเผยลับหลีมีทั่วไป ที่ด้อยกว่าสู้ว่ากูก็มีดี ที่เด่นกว่าข่มขี่เขาเข้าไว้ ที่พอกัน กันท่าไม่ว่าใคร ล้วนแต่ใคร่โด่งเด่น เป็นธรรมดา เอาพระธรรมกวาดล้างอย่างไม้กวาด สำหรับฟาดหัวสัตว์ที่ข้างฝา ตกกระเด็นเป็นเหยื่อแก่ไก่กา ที่เก่งกว่าคืออย่าโง่ให้โผล่เอ่ย สุจิตทุจิต ทุจิตคือจิต เกิดตัวกู เฝ้ายกหู ชูหางอย่างบ้าหลัง เขาตักเตือนอย่างไรไม่ยอมฟัง เฝ้าคลุ้มคลั่งเดือดพล่านเผาผลาญใจ สุดจิตคือจิตว่างตัวกู สะอาดอยู่ด้วยสภาพอันผ่องใส สว่างอยู่เพราะเห็นตามความจริงไป สงบอยู่เพราะเย็นได้ไม่ร้อนรน เหตุดังนั้น มันระวัง ตั้งสติ คุมความตริ ทันควัน มันฝึกฝน มิให้เกิดตัวกู อยู่ในตน เป็นสุชนเพราะสุจิต วิสิทธิ์เอ่ย มีอยู่แล้ว ขณะใด จิตไม่มีตัวกู นิพพานก็ปรากฏอยู่ณจิตนั่น พอตัวกู เกิดได้ในจิตนั้น สังสารวัฏก็พลันปรากฏแทน รักสงบ รักสงบ จงลืม ซึ่งตัวกู และลืมทั้งตัวสู อย่างเต็มที่ มีสติ ปัญญา และปราณี หน้าที่ใครทำให้ดีเท่านี้เอ่ย มีโดยไม่ต้องเป็นของกู ถ้าจะอยู่ ในโลกนี้อย่างมีสุข อย่าประยุกต์สิ่งทั้งผองเป็นของฉัน มันจะสุมเผากระบาล ท่านทั้งวัน ต้องปล่อยมัน เป็นของมัน อย่าผันมา เป็นของกู ในอำนาจแห่งตัวกู มันจะดู วุ่นวายคล้ายคนบ้า อย่างน้อยก็เป็นนกเขา เข้าตำรา มันคึกว่า กูของกู อยู่ร่ำไป จะหามา มีไว้ใช้หรือกิน ตามระบิน อย่างอิ่มหนำก็ทำได้ โดยไม่ต้อง มั่นหมายให้อะไรอะไร ผูกยึดไว้ ว่าตัวกู หรือของกู มีโดยไม่ต้องมีผู้มี ถ้ามีอะไรแล้วใจ รู้สึกเหนื่อย สำนึกเรื่อยว่ากูมี อย่างนี้หนา มีทั้งกู ทั้งของกู อยู่อัตรา นั่นอัตตามาผุดขึ้น ในการมี ถ้ามีอะไร มีไป ตามสมมุติ ไม่จับยึดว่าของกูรู้วิถี แห่งจิตใจ ไม่วิปริตผิดวิธี มีอย่างนี้ย่อมไม่เกิดตัวอัตตา ฉะนั้นมีอะไร อย่ามีให้ อัตตาเกิด เพราะสติ อันประเสริฐคอยกันท่า สมบูรณ์ด้วยสัมปชัญญะและปัญญา นี้เรียกว่ารู้จักมี ที่เก่งเกิน เป็นศิลปะแห่งการมีที่ชั้นยอด ไม่ต้องกอดไฟนรกระหกระเหิน มีอย่างว่าง ว่างอย่างมี มีได้เพลิน ขอชวนเชิญ ให้รู้มี อย่างนี้แหละ สหายเอ๋ย สหายเอ๋ยตัวเรา มิได้มี แต่พอเผลอตัวเรามี ขึ้นมาได้ พอหายเผลอตัวเรา ก็หายไป หมดตัวเราเสียได้เป็นเรื่องดี สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งตัวเรา และถอนทั้งตัวเขา อย่างเต็มที่ ให้มีแต่ปัญญาและปราณี อย่าให้มีเราเขา เบาเหลือเอ่ย สิ่งที่รู้จักยากที่สุด สิ่งรู้จักยากที่สุดกว่าสิ่งใด ไม่มีสิ่ง ไหนไหน ได้ยากเท่า สิ่งนั้นคือตัวเองหรือตัวเรา ที่คนเขา หลงว่ากู รู้จักดี ที่พระดื้อเณรดื้อและเด็กดื้อ ไม่มีรื้อ มีส่าง อย่างหมุนจี เพราะความรู้เรื่องตัวกู มันไม่มี หรือมีอย่างไม่มี ที่ถูกตรง อันตัวกูของกู ที่รู้สึก เป็นตัวลวงเหลือลึกให้คนหลง ส่วนตัวธรรมเป็นตัวจริง ที่ยิ่งยง หมดความหลง รู้ตัวธรรม ล้ำเลิศตน จงรู้จักตัวเอง จงรู้จัก ตัวเองคำนี้หมาย มีดีร้ายอยู่เท่าไร เร่งไขขาน ข้างฝ่ายดี มีไว้ ในดวงมาร ข้างฝ่ายชั่ว รีบประหารให้หมดไป จงรู้จักตัวเองคำนี้หมาย ว่าในกายมีกิเลสเป็นเหตุใหญ่ จึงสารแหน่แต่จะทำบาปกรรมไกล ต้องควบคุม มันไว้ ให้รักบุญ จงรู้จัก ตัวเองคำนี้หมาย สังขารไร้ตนตัว มัวแต่หมุน ไปตามเหตุ ปัจจัย ที่ใสรุน พ้นบาปบุญชั่วดี มีนิพพาน ศัตรู คือผู้จู่มาสอบไล่ อันศัตรู คือผู้จู่ มาสอบไล่ ให้รู้ได้ ว่าเรามี ดีเท่าไหน หรือดีแต่จะโกรธยืนเป็นฟืนไฟ บังคับใจ ไว้ไม่อยู่ สักครู่เดียว อันศัตรู คือผู้สรร สวรรค์ให้ ตรงที่ได้มีจิต คิดเฉลียว ว่าอดกลั้น นั่นแหละนะ เป็นพระเทียว ไม่อดเลี้ยวไปเป็นมาร พล่านนรก อันศัตรู คือผู้สอนสัจธรรม ว่าอาฆาตนั้นคือน้ำสกปรก อย่าเก็บไว้ในใจ ให้ใจฟก จะเวียนวก ว่ายสงสารนานนักเอ่ย เหตุฉะนั้นศัตรู คือผู้ให้ แต่กลายเป็นผู้ร้ายเหตุไรเหวย เพราะผู้รับ รับไม่เป็น อย่างเช่นเคย ถ้ารับเป็น พวกเราเอ๋ยหมดศัตรู